ทุกยา
อืม
อืม
เอาพือบดูนะแกบ้านต้องมีอยู่ของพืออ๋อ
บ้านไหนวะ
นี่ครับ พิธีที่เราจะทำกันในค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะครับ
อืม
นี่นะครับ
那个接着
นี่นะครับ เราจะทำหน้าศาลพระภูมิกันนะครับ
嗯，接着问。我来了，我来了，我来了，我来我来。
ในค่ำคืนนี้ อาจารย์ดูได้พาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งครับเพื่อจะมาเอาวิชาอาคมจากอาจารย์อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอโทษพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเอาวิชาอาคมเพราะผมก็ได้เรียนรู้วิชาอาคมจากอาจารย์หลายๆอย่างแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ
这不啊，
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
那阿伯阿伯娘们
วันนี้พบกับเชนของงานข่าวนะครับ
这边呢，
ซึ่งวันนี้นะครับ อาจารย์ดูพาผมมา
这边那那那，
เอาวิชาอาคมกับอาจารย์ที่อยู่มาเลนะครับ
我那嗯，
ซึ่งอาจารย์ดูก็ติดต่อมาใช้เวลาติดต่อมานานเหมือนกันครับ
我不
เพราะตอนเนี้ยเป็นช่วงสงกรานต์นะครับมันเป็นวันที่ดีนะครับเพื่อจะได้จะได้เอาของดีจากอาจารย์นะครับ
这个这个，那我
เพราะอาจารย์บอกมาว่าเราจะสักหรือจะเอาของดีเนี่ยต้องเอาช่วงสงกรานต์นะครับเพราะเป็นวันดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า อาจารย์ที่อาจารย์ดูพามานะครับ ว่ามี
我来这个，
วิชาคมตอนนี้น้องเขากับอาจารย์ทำพิธีอยู่นะครับ เดี๋ยวผม
这这两个，
ถ่ายให้พี่ซีดูนะครับถ้ายังไงไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ
嗯嗯，这个嘛，
นี่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะส่งไป อาจารย์ทำพิธีกันอยู่นะครับ
那那个没吧？
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ
可那个
เดี๋ยวเราจะดู
呗，
อาจารย์เขาทำพิธีกันนะครับเพราะตอนนี้อาจารย์ดุก็
可那个的话，这穿着我
พร้อมเรียบร้อยนะครับ
这个
เพื่อจะเอาวิชาคมกับอาจารย์ของอาจารย์ทีนึงครับ
啊，这个就是我们。
ซึ่งวันนี้นะครับ ผมบอกตรงวันนี้ผมไม่ได้มาเอาวิชาคมนะเพราะผมก็ไปเรียนวิชาคมจากอาจารย์หลายอย่าง ซึ่งวันนี้เราจะ
嗯，
ดูอาจารย์ดูกับอาจารย์นะครับ เพื่อจะถ่ายทอดวิชาคมกันนะครับ
嗯，
นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังทำพิธีอยู่นะครับ
嗯，
นี่นะครับ
那个个嘛，这你切开嘛能把的了，
นี่นะครับ
跟到了，哎呀，你都，
อาจารย์ดู นี่นะครับ
ทุกยา
อืม
嗯，
เอาพือบดูนะแกบ้านต้องมีอยู่ของพืออ๋อ
บ้านไหนวะ
นี่ครับ พิธีที่เราจะทำกันในค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะครับ
อืม
นี่นะครับ
那个接着，
นี่นะครับ เราจะทำหน้าศาลพระภูมิกันนะครับ
嗯，接着问。我来了，我来了，我来了，我来我来。
ในค่ำคืนนี้ อาจารย์ดูได้พาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งครับเพื่อจะมาเอาวิชาอาคมจากอาจารย์อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอโทษพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเอาวิชาอาคมเพราะผมก็ได้เรียนรู้วิชาอาคมจากอาจารย์หลายๆอย่างแล้วนะครับ
我来不过不过，那我来不过不过不。我ด้านอักษรไทย เออกัน อืม เดี๋ยวก็ได้ละครับ เดี๋ยวท่านก็ แหลกขึ้นไปแหลกขึ้นไป เด็กเออโอเคนะ มันบาแหลกขึ้นไป ว่าบุญเจ้าเขาทุกคน นั่นแหละที่ มันว่ากันก่อน
เอาละครับทุกคนตอนนี้ซึ่งผมได้จุดธูปขอขมาอะไรเรียบร้อยนะทุกคนความจริงต้องเป็นความจริงซึ่งผมต้องเพราะทุกวันนี้ผมตามล่าผีหรือว่าตามล่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น พี เอส ซี ยังไม่เคยเจอของจริงนะของจริงมันเป็นอย่างนี้ทุกคนก่อนที่ผมแต่ว่าบางช่องอาจจะมาให้ ทุกคนได้เห็นนะ
เออ ไม่เขียว ถ้าที่เราคือบ่มา
ไม่ใช่ด้วย มือซ้าย
คือเกี่ยวแบบเป็นแน่เลย
ครับทุกคนตอนนี้มือซ้ายเขาจะมาสั่งผมเพื่อที่ว่า จะตามล่า
อืม
พวกสมิงหรือว่าพวกที่เล่นวิชาอาคมนะแต่ว่าเราต้องเล่น เราต้องตามล่าให้ได้ เพราะ นานๆอาจารย์มาทีนะผมก็ ผมเคยสักกับเขานะได้ของดีมากเลยแต่ว่าตอนนี้ผม ตามหาคนที่สิบได้แล้วผมดีใจมากเลย ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่ทุกคนแต่ว่ารอดูช่วงเวลาที่อาจารย์ผมจะสักให้ผมก่อนหรือว่าจะสักให้ ลูกศิษย์แต่ว่ามือขวาผมที่เรียกมานะทุกคน เพราะเนี่ย เพราะเขาเป็นคนแบบเงียบไม่คุยเหมือนผมนะเอาเอาคือเอา ทำจริงเลยแล้วก็ในค่ำคืนนี้เชนคนหลังเขาก็ เขาจะไม่สักนะแต่ว่ามาเอาวิชากับผมแต่ว่า ปีหนึ่งอะสักได้แค่สองคนนะสงกรานต์เนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ยแต่ว่าเชนคนหลังเขาต้องรออีกปีหนึ่ง วันที่สิบห้าเหมือนกันนะทุกคน แต่ตอนเนี้ย ผมไม่ได้ไปล่าท้าผีนะทุกคนที่ผมหายไปสองสามวันเนี่ยทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แค่คิดซะว่าอาจารย์ดุงเนี่ยที่หายไปเนี่ยต้องไปตามล่าของดีๆเพื่อที่ว่ากลับมาปกป้องแล้วนะปีละครั้งทุกคน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไหว้ตีนพ่อแม่ผมก็ยังไม่ได้ไหว้นะแต่ว่ามาขอของดีเพิ่งกลับมานะกลับมาจากประเทศไทยเพิ่งถึงเย็นนี้แล้วก็ โอกาสดีผมมาทำตรงนี้เลยทุกคนและในค่ำคืนนี้นี่เลย อาจารย์ผมอยู่นี่นะ
Bala kiwa.
โอเค
Bala kiwa.
กรอกกระเป๋าเนี่ยตาเพื่อนไปไหน
นี่
Bala kiwa che na una.
อืม
Ờ ờ là bala kiwa.
ซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยว
Ờ liwa pala kala kiwa.
อาจารย์เขาจะสัก วิชาของให้กับอาจารย์ดูก่อนนะครับ
จะตามไปแล้ว
Bala ke bala.
นี่นะครับ พิธีทำตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ
Bala ni uwa.
ไม่ใช่เข็มนะครับเป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกของอะไรผมก็ไม่ทราบเขาเขาสักวันนี้เขาไม่ได้ใช้เข็มนะครับนี่ครับ
Có nhà rồi.
แล้วก็ทุกคนตอนนี้ต้องมีข้อห้ามด้วยครับผมไม่รู้ว่าห้ามอะไรเดี๋ยวผมจะไม่บอก พี เอส ซี ทุกคน
Cái này là
แล้วมันย้ำไม่รอบคือชัว
ba là đi ba là ba là đi sao bỏ ở trongกินทัก กินแค่แค่แค่แบบ มันจะไม่ดีกว่า กินแค่แค่แบบยังขาคุกแค่เลย ไปกันมา
บ้าแล้ว บ้าแล้ว
ตอนนี้นะครับก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยคนหนึ่งครับ อาจารย์ดูก็เสร็จเรียบร้อยเรือน้องน้องขายคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เนี่ย
ครับนั้น
Dia ada dalam
อืม
Bara seba. Penega ke
ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้ซึ่งผมก็ให้ ลูกศิษย์ของผมหรือว่าลูกหันก็เป็นไปได้นะผมให้มันเรียนรู้วิชาจากผมบ้างนะ เพราะน้องคนนี้เป็นคนที่แบบว่า ผมสังเกตดู เขาเป็นคนนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยคุยเขาเป็นคนจริงจังเหมือนผมนะ แต่ตอนนี้ผมจะให้ลองดู แบบว่า อาจารย์เนี่ยก่อนจะสั่งให้เขาพิจารณาดูนะแต่ว่าเชนคนนั้นเขาสั่งยังไม่ได้นะเขาบอกว่าแบบ ที่กันสักทุกคนถามว่าเจ็บไหมน้ำตาผมร่วงเลยนะเนี่ย นะทุกคนอาจารย์ของผมคนที่สิบของจริงทุกคน บางคนอาจจะคิดว่าอาจารย์ดุงคนล่าท้าผี แค่หลอกลวง อย่างนี้มันไม่ใช่นะทุกคนผมเนี่ยของจริงของแท้ ดู
Taco.
นี่นะทุกคนและเช่นนั้นเขาซึ่งไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ เขาซึ่งก็มาถ่ายวิดีโอกับผมนะทุกคนนี่ นี่ ผมเนี่ยเป็นคนจริงแน่มาตามหาของจริงทุกคนเนี่ย เพื่อมาพิสูจน์ให้รู้ให้ พี เอส ซี ได้รู้ว่าอาจารย์ดุงทำไมไม่กลัวผีไม่กลัวพวกสมิงไม่กลัวดวงวิญญาณร้ายๆเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เดี๋ยว ดูแล้วก็พิจารณากันดูเองนะทุกคน ความจริงมันต้องเป็นความจริงนะทุกคน เดี๋ยวคุยเยอะเขาก็บอกว่าเราอวดเก่งนะแต่ว่าถ้าพี่คนไหนมาพิสูจน์กับผมก็มาได้นะทุกคนแต่ว่า ถ้าไม่มีของดีก็ผมก็อาจจะช่วยได้นะทุกคน แต่ผมชอบของจริงนะทุกคน เนี่ยทุกคน ตอนนี้อาจารย์กำลังลงของให้อยู่นะทุกคน
嗯，对。
แม่ผมพูดเจ็บป่ะ ชาป่ะ
นิดหน่อย
ไม่เป็นไร น้ำมัน ดมเข้า
ไม่ถูกเลย ชอบ
ดูดกินนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ซึ่ง
บ้าเลย แล้วบอก
ไหว้ไหว้ฝั่งนู้นนู้นน้ำไปนู้น
เออจะอุ้มกันไปอ่ะ
อุ้เดี๋ยวว่าอุ้เดี๋ยวว่าคือ วานุ นู่น
ตามเดียเลย
เลยคือว่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของอาจารย์ดุคนล่าท้าผีแล้วและต่อไปทุกคนหลังสงกรานต์นี้ผมจะตามล่าไม่ว่าสมิงหรือว่าอะไรเนี่ยทุกคนเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อาจารย์ดุคนล่าท้าผีนะผมจะตามล่าให้สุด แม้ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าฝั่งพม่าแถวเหนือแถวอะไรผมจะไปให้สุดเลยนะ จะตามล่าให้สุดเลยและในค่ำคืนนี้ผมต้องขอ พี เอส ซี ทุกคนในค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อนนะละผมก็มาของดีจากอาจารย์เสร็จนะทุกคนบางคนอาจจะบอกอาจารย์จุงไปนั่นผมได้ของดีมาเยอะแยะแต่ว่าอาจารย์คนนี้คือไม่มีอะไรให้ให้แค่สั่งนะทุกคนและในค่ำคืนนี้ต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนสวัสดีครับเจอกันของจริงแน่ๆ